ครับแน่นอนครับอาคารเก่าจะเป็นบ้านเราก็ต้องปรับปรุงเดี๋ยวเราต้องไปชมว่าก่อนที่จะปรับปรุงหน้าตาและความทรุดโทรมมันเป็นยังไงนะครับและแน่นอนครับทุกๆ ครั้งของเคล็ดลับความสำเร็จเรามีแจกหนังสือครั้งก่อนเราจัดส่งหนังสือไปแล้วนะครับถ้าไม่ได้ก็ติดต่อคุณแมน Design Channel นะครับนะครับแต่เราจัดส่งไปแล้วนะครับใครอาจจะไปหล่นกลางทางหรือเพื่อนบ้านเห็นได้หนังสือดีหยิบแฮปไปก่อนเนี่ยก็ประสานเข้ามาใหม่นะครับเอาละครับเราไปดูวันนี้เห็นเตรียมรูปมาเยอะคุณสวิทย์
ครับก็
ใช่ไหม
จะให้ต่อเนื่องกับคุณวุฒิชัยช่วงแรกอาจารย์เพราะว่าก่อนก่อนก่อนที่เราจะ
อ๋อ
renovate ปรับปรุงอาคารต่างๆอ่ะเราต้องมีการตรวจโครงสร้างก่อน
ครับ ใช่
ว่าโครงสร้างเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างเป็นอย่างไรอย่างเช่นงานระบบ
เป็นยังไง ครับ
งานโครงสร้าง
ครับ
งานอย่างเช่นงานราคาก็ไปดูว่าของเก่าเนี่ยอ่ารั่วซึมหรือเปล่า
รั่วซึมไหม อ่าครับ
กันความร้อนได้หรือเปล่าอะไรเราก็ต้องเช็คดูพวกนี้ก่อน
อ๋อก็คือยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานก่อนที่จะเอาความสวยมาใส่หรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ พอเรารู้พอเรารู้ทุกอย่างเสร็จปุ๊บอ่าคราวนี้เราก็จะโยนเรื่องไปที่ทางสถาปนิกละ
จริงๆพวกวิศวกรอย่างเราเรานี่ถือเป็นเบื้องหลังนะเบื้องหลังความสำเร็จเลยนะ
เป็นคนออกแบบ ครับ ครับ
คือถ้าไม่มีพวกเราป่านนี้ทุกวันนี้บ้านพังหมดแล้ว
ใช่ครับอาจารย์
ใช่ไหมครับจริงๆดีไซเนอร์อย่างสถาปนิกไม่มีประโยชน์
อันนี้จะมีประโยชน์เฉพาะตอนที่แบบเสร็จแล้ว
เออได้
ได้ได้เยอะแล้วออกแบบเองสวย
ได้ได้นะเยอะนี่คุณพูดเหมือนคุณกำลังน้อยใจหรือกำลังแดกดันอะไรเขาอยู่หรือเปล่าฮะ
ไม่ได้ ไม่ ไม่ไม่น้อยใจเรื่องจริงอาจารย์ผมผม
ไม่ไม่ไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหม
เห็นมาหลายโครงการแล้วตอนทำเนี่ยโอ้โหวิศวกรเหนื่อยมาก
เออนะ เออใช่ไหม
แต่พอเสร็จมาปุ๊บเจ้าของชมแต่สถาปนิกอย่างเดียวว่าออกแบบสวย
เออก็สามารถดีไซน์สวยไงดีไซน์สวย
เออ แต่ว่าได้พูดเลยโอ้ยแข็งแรงสวยก็ได้
เออ
ทำงานเบื้องหน้าไงครับ
เบื้องหน้านะก็เราเขาบอกว่าเขาคุณอยากมาอยู่เบื้องหน้าคุณไปเรียนสถาปนิกเออใช่ไหม
เดี๋ยวมีเวลาจะไปเรียนอีกด้วย
<laughs> นะครับอ่ะเห็นบอกมีรูปมาเยอะแยะเลยคุณสวิทย์ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ครับ ครับ
นี่อะไรครับ
อันนี้ก็เป็นหลังคาอย่างที่ผมบอกว่าอย่างเราดูหลังคาเสร็จปุ๊บเราต้องคอมเมนต์ไปที่สถาปนิกก่อนว่าอ่ามันไม่มีฉนวนกันความร้อนนะ
ครับ เออมันไปไหนอ่ะ
ใช่ พอเราบอก
ทำไมคุณออกแบบคุณไม่ลืมเหรอ
ตรงนี้ผมไม่ได้ออกแบบครับ
อ๋อไม่ได้ออกแบบนะครับ
อ่าพอเราพอเราคอมเมนต์สถาปนิกไปปุ๊บสถาปนิกเขาก็จะ
เออ ครับ ไปแก้ปัญหาใช่ไหมครับว่าต้องใส่ฉนวน
ไปแก้ปัญหาออกมาว่าเออต้องมีต้องมีอะไรบ้างอะไรพวกนี้
นะครับ insulate เพื่อกันความร้อนบ้านเรานี่แบบไอ้หน้านี้ยังไม่ค่อยคิดมากไปเจอหน้าร้อนนี่ตับแตกร้อนมาก
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับและนี่หลังคงหลังคาเป็นสนิมก็ต้องมาแก้ไขใช่ไหมครับไปต่อครับ
ครับ
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ก็เป็นช่วงรอยต่อหลังอ่า
ต่อเติมใช่ไหม
โอ
ต่อเติมหลังคาที่ยื่นอ้อกมา
มันซุดใช่ไหม แตกร้าวอยู่นี่
มัน อ่าส่วนใหญ่ตรงนี้แหละจะเป็นปัญหาอาจารย์ปัญหาของน้ำรั่วอะไรต่างๆอ่าอันนี้เราอันนี้เราก็ไปพูดบอกสถาปนิกได้ไงตรงนี้โอเคผมแนะนำใส่
ครับ ครับ อ๋อ น้ำรั่วซึมเข้ามานะครับ
flashing อะไรให้หน่อยนะเอออะไรพวกเนี้ย
เออ น้ำจะได้ไม่ไม่ไม่ร่วงลงมา
เพราะ ใช่เพราะบางทีสถาปนิกเขาไม่รู้หรอกอาจารย์
ไม่รู้ใช่ไหมจริงๆคือเขาออกแบบสวยอย่างเดียวเขาไม่รู้
ใช่ ใช่ เราก็บอกเขา
จริงๆเขาตั้งใจจะทำน้ำตกให้หรือเปล่า
ไม่ใช่อาจารย์
แบบแบบมีน้ำไหลลงมาอะไรประมาณเนี้ยไม่ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่ป่ะครับ
เอาไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ใช่ไหมครับเออก็คือแหมก็ต้องบอกว่ามันเหมือนกับเป็นหนังคู่กับกระดูกนะสถาปนิกถือเป็นหนังเพราะมันเป็นหน้าตา
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
หน้าตาจะหล่อไม่หล่อหนังก็ต้องดูดีก่อนใช่ไหมครับผิวหนังดูดี
ครับ
สสถาปนิกเสร็จวิศวกรก็เป็นกระดูก
ครับ
เพื่อความแข็งแรงของตัวร่างกายใช่ไหมครับไปต่อครับ
ใช่
นี่อะไรครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นฟอร์เดนต้องเราต้องบอกตัวเนี้ยฟอร์เดนปกติมันต้องมีรูปถ้วย
อ๋ออันนี้พอเด่นผิดวิธีนะใส่แต่รังผึ้งอย่างเดียวไม่ได้นะกลิ่นก็ขึ้นมาตลบอบอวนเลย
ดักกลิ่นต่างๆอันนี้มันไม่มีไง แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นนะทางไม่ว่าจะเป็นบ้านคนรู้จักอะไรที่ผมไปนะส่วนใหญ่นะเขาเอาออก
ครับครับ เอาออก
เขาบอกระบายไม่ดี
โอ้ ผมเคยมีคุยกับเจ้าของโครงการที่หนึ่ง
ครับ
เขาบอกว่าฟอร์เดนใส่ไม่ดีอาจารย์บอกไม่ใช่หรอกคุณซื้อของถูก ถ้าซื้อของดีมันจะดูดดังปรวบปวบเลยนะ เออมันดังปรวบปวบเลยอ่ะ
ใช่ ครับ
แต่คุณบอกว่าไปซื้อของแบบถูกๆอันร้อยกว่าบาทอ่ะ เอาแค่น้ำกรอกเขาใส่ปุ๊บมันก็จะไม่ลงแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องของรูปถ้วยที่มันดักกลิ่นตรงเนี้ยมันต้องสัมพันธ์พอดีกับจุดที่น้ำมันจะไหลเข้าออก
อืมใช่ครับ
อันนี้นี่แหละผมบอกว่าลองเปลี่ยนดูสิผมก็แนะนำไปซื้ออันหนึ่งจากร้อยกว่าบาทเป็นห้าร้อยกว่าบาทเขาบอกเออมันดูดจริงๆดังบวบบวบเลย
อืม แพงกว่านะอาจารย์
อย่าไปคิดอะไรอย่างอื่นนะดูดดูดดูดน้ำเนี่ย นะครับแม่ก็
<laughs>
น้ำไหลดีแต่อย่างเงี้ยกลิ่นออกมาเจ้าของจมูกจะเบิกเสียไปแล้วครับเพราะว่า
เพราะเจอบางบางทีก็เจอคนรู้จักเหมือนกันมาถามในเรื่องห้องน้ำเนี่ย
อ่า ครับ
เอ๊ะทำไมห้องน้ำที่บ้านเหม็นจังคือมาถามผมหลายนะผมก็บอกไปดูไปดูก่อนว่าฟอร์เดนเนี่ยเราเราเปิดไว้อย่างนี้หรือเปล่า
อ่า ครับ อ๋อคุณขี้แล้วล้างก้นหรือเปล่า
ไม่ใช่อาจารย์
ไม่ใช่ใช่ไหม
ว่าไปดูตรงนี้ก่อนไปไล่ดูตรงนี้แล้วก็ไปดูเรื่องท่ออากาศก่อนว่าเขามีให้เราหรือเปล่า
เออ ครับ อืมใช่ไหมครับเพราะไอ้พวกนี้มันก็เป็นจุดปัจจัย
ใช่
บางคนเนี่ยผมไม่เจอกินเหม็นแต่เจ้าของบอกไม่ได้กินเลยจมูกเสียไปแล้ว
ก็ชินชินแล้วไงอาจารย์
ชินแล้วจมูกเสียแล้วนะครับจมูกเริ่มไม่รับรู้กลิ่นแล้วนะ
ครับ
อันนี้อะไรครับ
ตรงนี้ก็เป็นช่วงรอยรอยต่อเหมือนกันดูว่ามันเริ่มเกิดเกิดการแตกร้าวแล้ว
อ๋อ แตกแล้วน้ำเริ่มซึมแล้วแหละอย่างนี้
ใช่ ใช่
ของครอบสันหรือเปล่า
ครอบสันครอบสัน
อ๋อครอบสันพอน้ำซึมแล้วเป็นไงครับเจ้าของก็ซึมตามเลยเพราะซ่อมอย่างเดียวแล้วเนี่ยตอนนี้
ใช่
นะครับมาเป็นปัญหานะไปต่อครับ นี่สาเหตุจากทับหลังสูงเกินไป
ใช่ตรงนี้ทับหลังสูงเกินไป
ฝนมาไม่ต้องบอกว่ามาเป็นพายุแล้วครับมาแค่เฉียงเฉียงนิดเดียวขึ้นมาน้ำก็เข้าได้แล้ว ใช่ไหมครับอาจจะสืบเนื่องจากเรื่องของทำทับหลังสูงหรือประเด็นที่สองเกิดอาคารทรุด
ใช่ครับ
จะด้วยกรณีใดกรณีหนึ่งใช่ไหมคุณสวิทย์
ครับ
นะไปต่อครับ
อันนี้ก็เป็นมุมอาจารย์
นี่ เออเป็นอีกมุมหนึ่งนี่มีโอกาสแตกตรงช่วงข้อต่อของทับหลังไหม
มีครับอาจารย์
นะมันก็มีโอกาสแตกแล้วก็น้ำซึมลงไปตรงจุดนั้นได้เหมือนกัน
ใช่
หลายสาเหตุนะเนี่ยไอ้จุดเล็กๆแค่นี้บางคนบอกเฮ้ยเป็นจุดเล็กน้อยมันจะวุ่นวายขนาดนี้เหรอนี่แหละครับ
วุ่นวายอาจารย์ถ้าลงไปโดนฝ้าโดนอะไรมันยาวเลย
นี่แหละ แม่วุ่นวายเลยนะครับแล้วถ้าแก้ไม่ขาดนี่เจ้าของเครียดเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์พังหมดพื้นเพินบวมปวกเปิกกินเละไปหมดตามกันเป็นแถวเลยนะนะครับไปต่อครับ โอ้ อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นส่วนส่วนของโครงสร้างที่มีการต่อเติมอาจารย์ดู
อาคารต่อเติม มันแยก
อ่ามันซุดมันซุดแบบ
มันแยกกันได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ คืออีกฝั่งนึงอ่ะมันมันจะซุดเยอะกว่าแล้วสังเกตว่าเสาเนี่ยมันเริ่มล้มลงอาจารย์
ครับ อืม เริ่มเอียงนะ ดูจากข้างล่างชิดข้างบนห่าง
ใช่
นี่อยู่ถ้าเกิดดันทุลังอยู่แล้วเป็นไง
อันนี้อันตรายอาจารย์
อ๋อ มีโอกาสที่จะแบบโดนฝังทั้งเป็นนะ
ครับ
โอกาสถล่มลงมาฝังทั้งเป็นได้นะครับ ไปต่อครับ นี่ อันนี้อะไร
อันนี้ก็ดูในเรื่องของพวกโครงสร้างโครงสร้างของหลังคาอาจารย์
อ๋อ ไอ้ตรงนี้จุดนี้ผมมีโอกาสเข้าไปดูหลังคาผิดรูปทรง
ใช่ผิดเลยตัวนี้ผิด
ใช่ไหมครับ มันมันเอียงเอียงเอียงขวา
บางทีบาง บางบางจุดดูที่มันไม่จำเป็นต้องมีมีเหล็กอย่างอย่างเห็น
เออถ้าจะมีทำไมอะไรหลายๆชั้นอย่างนั้น
เห็นช่วงตรงตรงอกไก่อะไรตรงนั้นไหมอาจารย์
ครับ
ตรงนั้นความจริงตรงคานตรงนั้นไม่จำเป็นต้องมีแล้วนะ
เออ
แค่ขึ้นตั้งดั้งขึ้นไปรับ
ก็ต่อยาวขึ้นไปเลย
เออตั้งดั้งอย่างเดียวก็
ไปมีปูนสลับเหล็ก
น่าจะจบนะเออไปมีปูนแล้วก็เหล็กมารอง
ผมเข้าใจว่า ตอนนั้นเขาคงไม่ได้วัดระดับมั้งครับ
อืม
พอพอผู้รับเหมาทำผิดปุ๊บเขาก็หาทางแก้ของตัวเองอะ่ะ พอแก้ไปมันก็เลยต่อแล้วต่ออีกเละเทะเลยกลายว่านี่รูปทรงผิดเพี้ยนไปหมดเลย และสุดท้ายเนี่ยสังเกตเห็นไหมท่านผู้ชมมองทางซ้ายมือกลางๆนะจะเห็นรูของที่น้ำมันจะไหล เพราะมีแสงลอดลงมา
อืมใช่ ใช่ใช่ครับ
ถ้าน้ำฝนตกปุ๊บไหลทันที อันนี้ไม่ต้องคิดมาก จุดไหนที่เราอยากจะรู้บ้านเรารั่วไม่รั่ว มองจากใต้หลังคาถ้ามีแสงเข้าได้น้ำเข้าได้
ครับ
วิธีดูง่ายๆเลยครับ ฉบับเจ้าบ้านเลย ผมมีเขียนหนังสือพวกนี้อยู่นะครับ ไปต่อครับ แม่
หมดแล้วจ้ะ
ก็ต้องบอกนะ เรื่องสาเหตุอย่างนี้ ถ้าเราไม่ดูจากหลังคาโครงสร้างอย่างนี้ก่อนเนี่ย เราไปทำเลย เป็นไง
มันก็ไม่จบอาจารย์มันจะดูเหมือนว่าทำแล้วไม่จบ
ไม่จบนะ แล้วสุดท้ายก็ต้องไปแก้ต้นเหตุอยู่ดีว่าน้ำซึมหลังคารั่ว
ใช่ต้องไปแก้อยู่ดี
โครงสร้างไม่แข็งแรง
ใช่
ก็สุดท้ายเอาง่ายๆ คุณเป็นทั้งเบื้องเบื้องเบื้องหลังและเป็นหน่วยกล้าตายเลย วิศวกร
ถูกต้องครับอาจารย์
ใช่ไหมครับเพราะพอไปตรวจอาคารอาคารถล่มลงมา
ใช่ มันก็
สถาปนิกเฉยอยู่ออฟฟิศไม่รู้เรื่อง
ไม่เกี่ยว สถาปนิกออกแบบสวยอย่างเดียวไม่เกี่ยวอาจารย์
เพื่อนตายไปแล้วโดนตึกทับไม่รู้เรื่อง ใช่ไหมอ่ะวันนี้เนื้อหาเยอะแยะมากมาย สัปดาห์หน้าเรายังมีโรงแรมสวยๆ หลากหลายสถานที่เอามาให้ชมนะครับ แล้วก็เคล็ดลับความสำเร็จก็จะมีอาคารอีกหลายรูปแบบที่เป็นปัญหารวมเอามาให้ดูกันครับนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณเท่านี้แล้วไปพบกันสัปดาห์หน้าครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ